สวัสดีครับวันนี้เกม Bleach ผมครับ Mister K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ครับกับอีเวนต์ของ ห้า ปีครับได้มาแล้วครับ กาชา ห้า ปีข่าวสารมาแล้วนะ ซึ่งกาชา ห้า ปีครับผมคิดว่าผมค่อนข้างจะไม่ว้าวเท่าไหร่ครับ แต่ผมมาว้าวกับกาชาฟรีซะมากกว่า ซึ่งกาชา ห้า ปีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผมค่อนข้างจะคาดหวังกับกาชา ห้า ปีมากไปหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมรู้สึกไม่ว้าวกับกาชานี้มากๆไม่ว้าวเลยนะ ซึ่งกาชานี่ครับจะมาพรุ่งนี้บ่ายสองโมงนะครับ พรุ่งนี้บ่ายสองถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ พรุ่งนี้บ่ายสองถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งกาชาเนี่ยเปิดครั้งแรกก็ฟรีๆไปเลย เปิดครั้งแรกฟรีนะครับ แต่ครั้งแรกครับ rate ออกใบแดง เอ้ย rate ออก ห้า ดาวคือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ครั้งที่สอง rate ออก ห้า ดาวคือ สี่เปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สามคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งครั้งที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยมัน rate ออก ห้า ดาวน้อยกว่ากาชากิมจอนะครับ เพราะกาชากิมจอตอนนี้ rate ออก ห้า ดาวเนี่ยมัน หกเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย แต่กาชานี้ rate ออก ห้า ดาวของครั้งที่ หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันน้อยกว่า หกเปอร์เซ็นต์ แต่กาชานี้มันเป็นกาชาที่เราสามารถหวังผลของ ห้า ดาวที่มากกว่า หนึ่ง ตัวได้ครับ เพราะมันเพิ่ม rate ออกเพิ่ม rate ออกของ ห้า ดาวตัวที่ สอง สาม สี่ มากขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งกาชานี้ผมขอเรียกว่าเป็นกาชาที่มันจะเน้นจำนวนครับ เน้นจำนวนนะ เราสามารถคาดหวังว่าในหนึ่งครั้งเนี่ยเราเปิดกาชาเนี่ยเราจะได้ตัวละคร ห้า ดาวเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ตัว มากขึ้นกว่าปกตินะครับ ก็เป็นกาชาที่เน้นจำนวนนะ แต่ rate ออกเนี่ยผมคาดหวังว่า rate ออกเนี่ยมันน่าจะเพิ่มเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ อุตส่าห์คาดหวัง สุดท้าย rate ออกมันก็ หกเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม ค่อนข้างจะผิดหวังอยู่นะครับ ส่วนการเปิดแบบครั้งเดียวเนี่ย เปิดแบบครั้งเดียวครั้งแรกก็ฟรีครับ แต่การเปิดแบบครั้งเดียวเนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิดสักสองครั้งนะครับ ครั้งแรกฟรี ครั้งที่สอง สิบห้า เพชรครับ เปิดทำไม เปิดเพื่อจะเอากุญแจสีรุ้งนะครับ เปิดแบบครั้งเดียวสองครั้งเนี่ย ได้กุญแจสีรุ้งหนึ่งดอกนะครับ คุ้มอยู่นะ หนึ่งดอกคุ้มอยู่ครับ ซึ่งกาชาเนี้ยไอ้เจ้าอิจิโกะกับเบคุยะเนี่ยมันว้าวอยู่แล้ว เพราะมันเป็นตัวละครใหม่ ห้า ปีมันว้าวอยู่แล้วครับ แต่นอกนั้นแหละ นอกจากไอ้เจ้าสองตัวเนี้ย ผมคิดว่าไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ แต่มันก็เก่งอยู่แหละ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากอิจิโกะ อิจิโกะ ห้า ปีครับ เป็นสายตี skill ที่มีค่าพลังโจมตีของ skill เยอะที่สุดในเกมนี้เลยครับ ตอนนี้นะ อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม ครับ แปดร้อยยี่สิบสาม ครับ เยอะที่สุดแล้ว แล้วก็ skill ผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวกฮอนโลและก็อลังคาแรงขึ้น ถือว่าดีนะครับ skill ไม่ตายนั้นมีผลของการติดคำสาปด้วย และการตีธรรมดานั้นก็มีผลของการติดคำสาปนะครับ ทุก skill มีผลของคำสาปนะครับ แล้วก็สกิลลิงก็คือจะลดเวลา cooldown ของสกิลลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสกิล อาร์ บี ครับ สกิล อาร์ บี เนี่ยผมเพิ่งเห็นนะครับว่ามันเพิ่มเยอะอยู่เหมือนกัน เพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีของสกิล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห เยอะโคตรๆ คือ damage ปกติเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้ว อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม เนี่ยมันก็เยอะที่สุดอยู่แล้ว และก็มีสกิล อาร์ บี ที่เพิ่ม damage ของสกิลเพิ่มเติมขึ้นไปอีกถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเยอะมากๆ ว้าวมากๆครับ และก็ทำให้โจมตีไม่ตายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็สามารถกระโดดหลบครับ หรือก้าวพริบตาเนี่ยได้มากถึง สาม ครั้งนะครับ และก็ทำให้ระยะของสกิลกว้างขึ้นด้วย โอ้ ดีนะ และก็ทำให้ติดคำสาปนานขึ้น ห้า วิ และก็มีอาบิในการเจาะเกราะครับ เจาะเกราะพวกเกราะกันใกล้กันไกลนะครับ ก็ดีอยู่เหมือนกัน คือสรุปครับ อิจิโกะเนี่ยมันเป็นสายตีสกิลที่ตีแรงโคตรๆอาจจะ เล่นยากหรือง่ายอันนี้ยังไม่รู้นะครับ รอพรุ่งนี้ก่อน รอดูสกิลสกิลก่อนนะครับ คือสกิลเนี่ยช่องอื่นเขาอาจจะเอาลงแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ดูนะครับ ผมยังไม่ได้ดูแบบละเอียดนะ ผมอยากจะลองรีวิวเองซะมากกว่า จะได้บอกได้ครับว่ามันเล่นง่ายหรือเล่นยากนะครับ แต่ที่รู้ๆก็คือว่ามันตีแรงมากๆ คือ damage ของสกิลเนี่ยมันแรงมากๆครับ และก็วงกว้างมากๆด้วยนะครับ ก็เป็นตัวละครตัวใหม่ของอิจิโกะที่ตีสกิลแรงโคตรๆ ก็สิบเต็มสิบครับ ต่อไปคือเบคุยะ เบคุยะตัวละครนี้เป็นสายตีระยะไกลนะครับ ก็สกิล พลังโจมตีของสกิลก็คืออยู่ที่ แปดร้อยสิบเก้า ก็น้อยกว่าอิจิโกะหน่อยนึง แล้วก็สกิล killer หรือสกิลผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวกยมทูตกับ Hollow แรงขึ้น สกิลไม่ตายไม่มีผลของค่าสถานะ ไม่มีมั้ง ไม่มีสิ แล้วก็สกิลลิงก็คือจะ ลดเวลา cooldown ของสกิลลงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอาบิติดตัวนั้น อาบิของเบคุยะนั้นก็มีแค่เพิ่มพลังโจมตีของธรรมดากับตีสกิลเพิ่มขึ้นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตีเบากว่าอิจิโกะแน่นอน เพราะค่าพลังพื้นฐานก็น้อยกว่าอิจิโกะอยู่แล้ว และก็มีอาบิที่มันน้อยกว่าอิจิโกะเข้าไปอีก ทำให้เบคุยะถ้าวัดค่าพลังกันจริงๆอ่ะเบคุยะตีเบากว่าอิจิโกะนะครับ อาจจะตีเบากว่าอย่างเช่นอิจิโกะตีห้าร้อยเบคุยะอาจจะตีสักประมาณสามร้อยนะครับ อาจจะต่างประมาณนี้ประมาณนี้นะ ก็ต่างไม่เยอะครับ แต่ก็ต่างกันแหละ <laughs> คือมันต่างกันแหละ แล้วก็มีสกิลในการตีแบบเจาะเกราะด้วย แล้วก็มีการตีแบบอาเพิ่มระยะของสกิลด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีอยู่ น่าได้น่าโดนครับ สิบคะแนนเต็ม ต่อไปคือตัวละครอื่นๆครับ ตัวละครอื่นๆในกาชานี้ ซึ่งตัวละครอื่นๆนั้น ผมขอไล่จากตัวละครล่างสุดนะครับ อิชิน พ่อของอิจิโกะครับ อิชินตัวละครล่างสุดแถวขวามือนะครับ อิชิน อิชินเป็นตัวละครที่ตีธรรมดาค่อนข้างจะ ใกล้ใกล้มากๆ แต่มี skill link ที่ดีครับ skill link ก็คือจะเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้อิชินมาเอาไป link skill ดีมากๆครับ เพราะ link skill มันเพิ่มถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีมากๆครับ ก็ให้ไปประมาณ หก คะแนนแล้วกันนะ หก คะแนนเต็ม สิบ นะครับ ต่อไปคือทาคิชิมะ ทาคิชิมะ มันไม่ค่อยมีอะไรเด่นสักเท่าไหร่นะ การตีธรรมดาของมันนั้นก็ตีสวยงาม คือมันสวย การตีมันสวยดี แต่การเล่นเหรอ skill พุ่ง พุ่ง ทั้งหน้าจอ มันก็เป็นตัวละครธรรมดาปกติแหละ ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่ ผมให้สัก เจ็ด คะแนนแล้วกันนะ เจ็ด คะแนนครับ แล้วก็ไอ้เจ้าชินจิ ชินจิก็คล้ายๆกับไอ้เจ้าทาคิชิมะครับ ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่ ก็มีอาบิในการกันพวกสถานนสถานะก็มีดีอยู่ แต่ ถ้าดูภาพรวมเนี่ยมันก็เล่นง่ายแหละ แต่มันไม่ค่อยจะมีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่นะ ก็ให้ เจ็ด เต็ม สิบ ครับ แล้วก็ยูมิจิกะ ยูมิจิกะ มันก็เหมือนกับทาคิชิมะ เหมือนกับไอ้เจ้าอาชินจิ คือมันอยู่ในก๊วนเดียวกันครับ ที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่น แต่ก็เล่นได้ก็เก่งอยู่แต่ ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ ก็ให้ไป เจ็ด คะแนนนะครับ ต่อไปคือป้าอุโนะฮนะครับ ป้าอุโนะฮนะสีแดงนี้เป็นสายตีธรรมดานะครับ ป้าแกเป็นสายตีธรรมดานะ และมี skill ที่สองครับ skill ที่สองก็คือจะ buff เกราะ skill ไม่ตายนั้นฮิวเลือดด้วย ผมคิดว่าไอ้เจ้าป้าเนี่ยเก่งอยู่นะ คือมีทั้ง buff เกราะ และก็มีทั้งการฮิวเลือดด้วยครับ ผมก็ให้ประมาณ แปด นะครับ แปด เต็ม สิบ นะ ต่อไปคือตะลุงหนวดครับ ตะลุงหนวดนี้ มี skill buff เกราะ และก็เป็นสายตีระยะไกลที่คนค่อนข้างจะนิยมอยู่นะครับ เห็นเอาไปลงด่านน้ำหอมเนี่ยเยอะอยู่ เพราะมี skill ในการ buff เกราะได้อยู่ ผมก็ให้ไป แปด คะแนนนะครับ ต่อไปคือไอ้เจ้าลินลินเนตหรือเปล่านะ ผมจำชื่อไม่ได้แฮะ ไอ้เจ้าดาบของสตาร์เนี่ย คือซุยฟง อามาซึโมโตะ แล้วก็ไอลินลิเนตเนี่ย ไอ้เจ้าสามตัวเนี้ยคือตัวละครพิเศษนะครับ คือตัวละครพิเศษพวกหน้าเทศกาลนู่นนี่นั่นครับ ซึ่งสามตัวละครเนี้ยมันเก่งมากๆ และก็น่าได้มากๆครับ น่าได้มากๆเลยนะ น่าได้กว่าไอ้เจ้าตัวแถวล่างอีกครับ เพราะมันคือตัวละครพิเศษที่ปกติเนี่ยจะไม่มีอยู่ในกาชาปกตินะครับ ซึ่งผมก็ให้ไปเลย แปด คะแนนนะครับ สามตัวเลยนะ สามตัวนี้ผมให้ แปด คะแนนนะครับ เพราะมันน่าได้น่าสะสมมากๆ และก็เก่งด้วยครับ ต่อไปคือไอเซน ไอเซนผมให้เก้าไปเลย เพราะไอเซนเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามันเจ๋งที่สุดแล้วในบรรดาพวกนี้ถ้าไม่นับไอ้เจ้าอิจิโกะกับเบคุยะนะ คือมันเป็นตัวละครที่รู้สึกว่า damage แรง และมี skill ในการแปลงร่างด้วยครับ ซึ่งอาพอไอเซนกด skill ไม่ตายปุ๊บ ไอเซนจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างถอดแว่นตาออกมา ซึ่งพอเปลี่ยนร่างปุ๊บ skill ทุกอย่างจะ cooldown ใหม่ reset ใหม่ สมมุติก่อนแปลงร่าง skill คุณ cooldown อยู่ ยี่สิบ วิ พอกดแปลงร่างปุ๊บ skill จะ cooldown reset ใหม่เป็นศูนย์วิใหม่ ซึ่งมันดีมากๆครับ แล้วก็มี skill ในการ buff เกราะด้วย ไอเซนเป็นสายตี skill แบบตีระยะไกลนะครับ ตีไกลนะ และแถมมี buff เกราะด้วย และ damage ก็แรงมากๆ และแถมมีการแปลงร่างด้วย ผมให้ไปเลย เก้า เต็ม สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สรุปนะครับ อิจิโกะเบคุยะเนี่ย สิบ เต็ม สิบ เพราะตัวละครใหม่ ไอเซนให้ เก้า เต็ม สิบ ครับ เพราะเก่งมากๆ ส่วนไอ้เจ้าซุยฟง มัตสึมาโตะ แล้วก็ไอลิลิเนี่ย ผมให้ แปด นะครับ เพราะมันก็เป็นตัวละครที่น่าสะสมและก็ดีด้วยครับ เพราะคือตัวละครหน้าเทศกาลนะครับ และก็เล่นง่ายด้วยนะ เล่นง่ายด้วยครับ เล่นง่ายด้วย ต่อไปตะลุงหนวดเนี่ยกับไอป้าอุโนะฮนะเนี่ยก็ให้ แปด นะครับ แล้วก็อายูมิจิกะชินจิ แล้วก็ทาคิชิมะให้ เจ็ด นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าอิชินให้ หก นะครับ อิชินเนี่ยผมคิดว่ามันเล่นยากนะ แต่มี skill link ที่ดีอยู่ ลิงก์มันดีอยู่ครับ ก็ประมาณนี้นะ กาชาของ ห้า ปีครับ ซึ่งถ้าดูโดยรวมเนี่ย ถ้าดูโดยรวมนะ ถ้าสมมุติคุณเปิดกาชาเนี่ย ถ้าสมมุติคุณไม่ได้อิจิโกะหรือไม่ได้เบียคุยะนะ ขอให้ได้ไอเซนเนี่ย ถ้าได้ไอเซนเนี่ยถือว่าแจ่มเลย หรือได้ไอ้เจ้าผู้ตัวละครพวกสามตัวบนเนี่ยที่เป็นตัวละครพิเศษเนี่ยก็ถือว่าแจ่มแล้ว และส่วนนอกนั้นก็ถือว่าใช้ได้อยู่แหละ คือทุกตัวครับ ทุกตัวในกาชาเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ คือมันอาจจะไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการ ตัวละครที่มันดูเวอร์วังอลังการเนี่ยก็มีแค่ไอเซนตัวเดียวแหละ ที่มันดูแบบว่าเวอร์วังอลังการ ดูแบบโคตรน่าได้มากๆ แต่นอกนั้นผมคิดว่าก็ยังอยู่ในระดับที่ดีๆกลางๆซะมากกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ต่อไปคือกาชาฟรี กาชาฟรี <laughs> ชอบชะมัดเลยกาชาฟรีเนี่ย ก็เป็นกาชาฟรีเปิดได้สิบวันนะครับ เปิดสิบวันนะ เปิดได้แบบ multi วันละสิบอาวันละครั้งสิ multi วันละครั้งสิบวันนะครับ ซึ่งกาชาฟรีนะตัวละครเด่นๆก็มีประมาณนี้ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะออกนอกจากพวกนี้นะครับ คือมันจะไม่ล็อกว่าจะออกแค่นี้ มันออกได้ทั้งเกมนะครับ เหมือนปีก่อนน่ะ คือผมเปิดผมได้ตัวละครเก่าๆก็ได้มาเยอะเลย ซึ่งกาชาฟรีเนี่ยมีโอกาสออกตัวละครทั้งเกมนะครับ ทั้งเกมมีสิทธิ์ออกหมดเลย ส่วนกาชาฟรีเนี่ยตัวละครที่มันแจ่มๆนะ ไอเจ้าเคนปาจิ ไอเซน อีอาอิจิโกะ ลูเคีย โคกะ อา ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ลูเคียก็แจ่มนะ โคกะก็สุดยอดครับ ส่วนเบียคุยะกับปู่ของเบียคุยะเนี่ยให้กลางๆแล้วกัน ไอ้เจ้า ฮิโยริก็ถือว่ากลางๆนะครับ ส่วนตะลุงนี่ก็เหมือนที่พูดไปครับ มี buff เกราะดีอยู่ ส่วนเจ้า อ่า ตัวคู่อะตัวคู่ตัวละครนี้ผมไม่แน่ใจข้อมูลแฮะ ขออภัยนะครับผมไม่แน่ใจข้อมูลนะครับ แต่ที่ผมรู้ๆนะก็คือมีเคนปาจิ ไอเซน อิจิโกะ ลูเคีย แล้วก็โคกะเนี่ยแหละ ที่มันค่อนข้างแจ่มมากๆครับ ของกาชาฟรีนะ ซึ่งกาชาฟรีก็มาพรุ่งนี้บ่ายสองถึงวันที่สิบหกนะครับ พรุ่งนี้บ่ายสองถึงวันที่สิบหกนะครับ กาชาฟรีเปิดทุกวันนะครับ เปิดได้สิบวันนะครับ ซึ่งวันที่สิบนั้นจะการันตีใบแดง การันตีห้าดาวสิ ใบแดงอะไร วันที่สิบจะการันตีห้าดาวหนึ่งตัวนะครับ วันที่สิบนะ การันตีห้าดาวหนึ่งตัว แต่ระหว่างทางวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ระหว่างทางก็มีโอกาสที่จะออกห้าดาวเหมือนกันนะครับ ระหว่างทางมีโอกาสออกนะ แต่วันที่สิบนั้นจะการันตีหนึ่งตัวนะครับ นี่คือกาชาฟรีนะครับ สิบวัน แล้วก็กาชาฟรีแบบเลือกได้ ซึ่งกาชาฟรีแบบเลือกได้นั้น ถือว่าเป็นกาชาที่โคตรดีมากๆ เพราะมันจะให้เลือกตัวละครที่อยู่ในเกมนี้ทุกตัว นอกจากตัวละครที่เป็นฉบับนิยาย ตัวละครพิเศษ หรือตัวละครพันปี พวกนี้จะไม่มีนะครับ ตัวละครที่มีให้เลือกครับ ก็จะเป็นพวกตัวละครหน้าเทศกาล ตัวละครปกติ พวกตัวละครครบรอบอะไรอย่างนี้ มีให้เลือกนะครับ มีให้เลือกอยู่ แต่พวกตัวละครพันปี ตัวละครนิยาย ไม่มีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าควรจะเลือกตัวละครอะไรดีมั่ง ซึ่งกาชาอันเนี้ยมันจะออกเป็นหกดาวนะครับ ออกเป็นหกดาวเลย แล้วก็ให้เราเลือกสิบตัว เลือกมาสิบตัวครับ แล้วก็จะสุ่มออกมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวละครอะไรก็ได้เลือกมาสิบตัวครับ แล้วก็จะสุ่มออกมาให้หนึ่งตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นหกดาวเลย ก็เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันเนาะพรุ่งนี้นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็มีแพ็คฟรี ซึ่งแพ็คฟรีเนี่ย อ่า แพ็คฟรีมันก็ เอ้ย แพ็คฟรีเลย แพ็คเติมตังค์สิ แพ็คเติมตังค์ในรอบเนี้ยของห้าปีเนี่ย ผมคิดว่าตัวละครในแพ็คเนี้ย เนี่ย ถ้าคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ถือว่าน่าลองเสี่ยงอยู่ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าแบบผมเนี่ย มันค่อนข้างจะไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่ คือ มันก็มีสิทธิ์ที่จะออกเกลืออยู่ครับ แพ็คไอ้เจ้าเติมตังค์แพ็คเนี้ย มีสิทธิ์ที่จะออกเกลือเยอะอยู่ ซึ่งแพ็คนี้น่าจะราคาสูงนะครับ น่าจะ สองพันห้าร้อย แล้วมั้ง เพราะมันคือแพ็คห้าปีครับ น่าจะแพงอยู่นะครับ โอเคครับ ข่าวสารก็มีประมาณนี้ครับ เป็นกาชาของห้าปี กาชาฟง กาชาฟรี แล้วก็แพ็คเติมตังค์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ